สวัสดีครับ วันนี้ จะพามาชม เหรียญเจริญพรกลาง หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ลงยาจีวร รุ่นนี้จะมีหลายบล็อกนะครับ เป็นทองแดงผิวไฟนะครับองค์นี้ องค์นี้เป็นบล็อกวงเดือนนะครับ บริเวณ ข้างนี้นะครับ จะมีเส้น คล้ายๆวงเดือนนะครับ จึงเรียกบล็อกนี้ว่าบล็อกวงเดือนนะครับ ขยายให้ดูชัดๆนะครับ จะเป็นเส้นนะครับ ต้องส่องกล้องดูนะครับ จะเห็นชัด จะมีเขียนคำว่าเจริญพรนะครับ ไว้ตรงสังฆติตรงนี้นะครับ จึงเป็นรุ่นที่เรียกว่ารุ่นเจริญพรกลางนะครับ อย่างเจริญพรบน จะเป็นคำว่าเจริญพรอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มีเจริญพรล่าง เจริญพรล่าง คำว่าเจริญพรจะอยู่ข้างล่างนะครับ องค์นี้เป็นเจริญพรกลางนะครับ จะมีคำว่าเจริญพรอยู่ บริเวณ บนจีวรหลวงพ่อนี่นะครับ วันนี้พามาชมบล็อกวงเดือนนะครับ จะมีหลายบล็อกเช่นบล็อกทองคำ บล็อกธรรมดา บล็อกวงเดือน องค์นี้เป็นบล็อกวงเดือนนะครับ จะมีเส้นนะครับ คล้ายๆวงนะครับ วิ่งออก จากไหล่หลวงพ่อไปนะครับ รุ่นนี้ทำหน้าได้ชัดมากนะครับ คล้ายหลวงพ่อพัฒน์มาก ขอบยังทำเป็นป้องอ้อยด้วยนะครับ มีทั้งขอบป้องอ้อยและขอบธรรมดา องค์นี้เป็นขอบป้องอ้อยนะครับ ด้านหลังจะเขียนว่าเมตตามหานิยม วัดห้วยด้วน 2564 นครสวรรค์ มียันนะครับ ด้านหลัง มีตอกโค้ด ทอธงทอทหารนะครับ ย่อมาจากวัดฐานทหาร หรือวัดห้วยด้วนนั่นเองนะครับ องค์นี้เป็นทองแดงผิวไฟนะครับ ตอกโค้ดผอพึ่งฟอฟันนะครับ วันนี้พามาชมบล็อกวงเดือนนะครับ โอกาสหน้าได้บล็อกอื่นมาจะเอามา ลงเพิ่มนะครับ วันนี้ก็พามาชมเหรียญเจริญพรกลาง หลวงพ่อพัฒน์ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ